insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กลุ่ม สิบหก ยอมรับ สุชาติ ดีลขอโหวตไฟเขียว แลกผลซักฟอก ดึงราคาอ้างขอฟังอภิปรายก่อน เผยบิ๊กป๊อกเครียด แต่ยังเมินเคลียร์ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายพีระวิทย์ เรื่องลือดลภาค สสบัญชีรายชื่อ พรรคไทยรักธรรม ในฐานะกลุ่ม สิบหก กล่าวว่า ในระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจ สิบเก้า กรกฎาคม ยอมรับว่าช่วงหนึ่ง ได้พบปะกับนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ และนายสุชาติได้เจรจาโน้มน้าวให้ไว้วางใจในตัวนายสุชาติ แต่ตนขอรับฟังการอภิปรายของฝ่ายค้าน และการชี้แจงของรัฐมนตรีก่อนโดยกลุ่ม สิบหก จะมีการแถลงจุดยืนของกลุ่มวันต่อวัน และจะมีการโพสต์ Facebook แจ้งว่าจะมีรัฐมนตรีกี่คนที่น่าเป็นห่วงในคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายครั้งนี้เพ่งเล็งไปที่การชี้แจงของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลัง เพราะได้รับฟังข้อมูลจากพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ยอมรับว่าค่อนข้างมีความหนักใจ และจะขอให้เป็นเอกสิทธิ์สสในการโหวต นายพีระวิทย์กล่าวต่อว่า ขณะนี้การชี้แจงของนายอนุทิน เห็นว่าประเด็นเรื่องนโยบายกัญชานำมาสู่การจัดทำร่างกฎหมาย หากจะผิดก็มีความผิดร่วมกันทั้งสภาที่โหวตรับหลักการร่างกฎหมาย ส่วนประเด็นของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ไม่ติดใจเรื่องการทำทางหลวง แต่ขอรอติดตามการชี้แจงครอบครองที่ดินเขากระโดงในจังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากนี้ยังติดตามการชี้แจงนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คาดการณ์ว่าจะถูกอภิปรายหนักจากฝ่ายค้าน นายพีระวิทย์กล่าวด้วยว่า อย่างไรก็ตาม การอภิปรายวันแรกคาดว่าอาจจะมีรัฐมนตรีบางคนเข้าข่ายถูกโหวตไม่ไว้วางใจ โดยยกประเด็นการบริหารการเคหะในกำกับดูแลของนายจุติที่พรรคก้าวไกลจะอภิปราย ส่วน ยี่สิบ กรกฎาคมคาดว่าน่าจะตื่นเต้น เพราะมีคิวอภิปรายพลเอกอนุพงษ์ ซึ่งตนทราบว่าขณะนี้พลเอกอนุพงษ์เครียด ขณะที่เลขาวิปรัฐบาลพยายามพาพลเอกอนุพงษ์เข้าไปห้องอาหาร แต่ไม่ได้รับเสียงตอบรับ เพื่อพยายามวัดกระแสกดดัน เพราะมีกระแสข่าวว่าขัดแย้งกับสสในพรรคพลังประชารัฐ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ